แสมีพระดีให้บูชา
ในวันนี้ ในการจัดทำโครงการท่องเที่ยวกระแสสินธุ์กินกุ้งก้ามกราม และของดีอำเภอกระแสสินธุ์ครั้งที่ 3
เนื้อแข็ง ขอขอบคุณ ท่านไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิดโครงการท่องเที่ยวกระแสสินธุ์ กินกุ้งก้ามกราม และของดีอำเภอกระแสสินธุ์ครั้งที่ 3 ณ ลานสนามบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาในวันนี้ จาก
พิธีเปิด โครงการท่องเที่ยวกระแสสินธุ์กินกุ้งก้ามกรามในวันนี้นะครับ ซึ่งการจัดงาน กินกุ้งก้ามกรามกระแสสินธุ์นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่3แล้วของดีๆที่อำเภอกระแสสินธุ์โดยเฉพาะอาหารทะเลโดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามเมื่อเป็นที่รู้จักแล้ว ก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ก็คือการเพิ่มปริมาณกุ้งให้กับ ทะเลสาบนะครับ อยากจะเรียนพวกเราทุกคนว่าพี่น้องประชาชนว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพประมงเล็งเห็นถึงความสำคัญของปริมาณสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาซึ่งนับวันจะ เพิ่มปริมาณน้อยลงทุกวันเนื่องจากทะเลสาบของเรามีสภาพตื้นเขินระบบนิเวศเริ่มจะเสื่อมโทรมนะครับการขยายแหล่งขยายพันธุ์ตามธรรมชาติก็ไม่ค่อยมีก็น้อยนะครับโอกาสที่จะขยายพันธุ์ก็แทบจะไม่มีเพราะว่าการใช้เครื่องมือประมงที่ผิดประเภทคือใช้จับปลาเล็กกุ้งเล็กนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะขยายพันธุ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็เลยได้จัดงบประมาณเนี่ยให้กับหน่วยงานของกรมประมงไม่ว่าศูนย์วิจัยทั้ง3ศูนย์นะครับที่คลองหอยโข่งที่ก้าวเส้งแล้วก็ที่ระโนดนะครับผลิตพันธุ์กุ้งก้ามกรามพันธุ์กุ้งขาวกุ้งแชบ๊วยผลิตพันธุ์ปูม้าปูทะเลผลิต
ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดเดี๋ยวเรายัง
ยึดมั่นในบารมี วัดเชิงแสมีพระดีให้บูชาข้าวหอมมะลิโด่งดังไปทั่ว
งานกิจกรรมกินกุ้ง